ประเทศเกาหลีใต้ได้ขึ้นบอร์ดแสดงถึงตำแหน่งการว่างงานในภาคการผลิตแรงงานไทย E9 เขตฮวาซอง เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2568 ซึ่ง X หมายถึงไม่มีงาน และ O หมายถึงมีงาน ซึ่งนายจ้างจะมาลงไว้ในช่องของแต่ละประเทศนั้นๆ ของไทยเราได้ X คู่ นั่นหมายถึงไม่มีนายจ้างมาลงทะเบียนว่างงาน ฝั่งซ้ายมือจะเขียนว่านัมจา หมายถึงผู้ชายได้ X ไม่มีงาน ฝั่งขวาเขียนว่ายอจา หมายถึงผู้หญิงได้ X เช่นเดียวกัน คือไม่มีงาน ประเทศไหนที่มี O ระบุไว้ในบอร์ด หมายถึงนายจ้างมาลงตำแหน่งว่างงานไว้ ก็ได้แก่ประเทศเนปาล ฟิลิปปินส์ มองโกเลีย ศรีลังกา เวียดนาม ติมอร์ บังกลาเทศ พม่า กัมพูชา ลาว และอุซเบย์ ส่วนประเทศที่นายจ้างไม่มาลงทะเบียนว่างงาน ไม่มีงาน ได้แก่ ไทย อินโด จีน คีร์กิสถาน ปากีสถาน และทาจิกิสถาน นี่เป็นบอร์ดแค่เขตฮวาซองเท่านั้นนะคะทุกคน สิ่งที่แก้ไขได้ก็คือ ถ้างานเขตนี้ไม่มี ก็ให้ไปลงเขตอื่นแทน คาดว่าที่เป็นเช่นนี้ น่าจะเกิดจากเศรษฐกิจของเกาหลีที่แย่ลง นายจ้างปิดกิจการกันเยอะขึ้น จึงทำให้ไม่ค่อยมีงานรองรับที่เพียงพอต่อทุกประเทศนั่นเองค่ะ ส่วนประเทศที่ถูกเลือกอาจจะด้วยเพราะค่าแรงถูก ภาษาเป๊ะ บางประเทศไม่ต้องจ่ายเงินกุกมิน อันไหนที่เป็นผลดีลดค่าใช้จ่ายให้นายจ้าง เขาก็จะชอบและเลือกคนประเทศนั้นเข้าไปทำงาน ขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากคุณประณีตค่ะ